เก่งเก่งที่เอาอยู่ ด้วยความที่เขาความอดทนสูงแต่เจนนี่ช่วงนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าย
มันมีนะพี่
มันหลายเรื่องเราก็แบบบอบบางเนาะแต่จริงๆศักยภาพพี่พี่ไม่เชื่อว่ามันยังทำได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีแสงอยู่แล้ว
อืม
ใครเข้ามาก็จะได้สิ่งดีๆกลับไป
อืมอืม
แต่ว่าเด็กที่เข้ามาเนี่ยแหละต้องคัดดีๆ ยากอันเนี้ย
อุ้ยคุณขนาดฉันลบเพลงออกฉันจะลบเลยไม่คิดอะไรมาก
อุ้ยฮัลโหล ใครใครพูด
คำคำพี่นะคำคำแม่เจนน่ารัก
จ้า
มีเด็กใต้อยากมาอยู่ขอนแก่นไหมคะ
เออเด็กใต้คนไหนเขาอยากส่งออกมาทางนี้ก็ส่งมานะ
มาสมัครค่ายน้องน้องบิ๊กก่อน เพราะว่าตอนนี้ค่ายเขายิ่งใหญ่แล้วคอนเสิร์ตเขาเยอะมากเดือนหนึ่งกี่คิวได้
ก็กับ หลายคิวอยู่
แต่สิ่งที่คุณทำให้พี่เห็นเป็นตัวอย่างแล้วตอนตอนเมื่อก่อนพี่ไม่เคยทำคือ
อ่าครับ ครับ
พี่อาจจะบ้างาน
นาติบไปหาขากองไม่ได้ไป
พี่อาจจะบ้างานจนจนลืมความสุขส่วนตัว
พี่นุ่มมา
คุณพาเด็กไปเที่ยวต่างประเทศยกค่ายเลยเหรอ
ขากล้องใหญ่ ใช่
คุณเลิศตรงนี้แหละแม่งนี่ยังไม่เคย
แล้วเป็นกลุ่มปิดนะคุณ
นี่คุณเป็นคนแรกของประเทศไทยปะที่เป็นเจ้าของค่ายพาเด็กไปเที่ยว
น่าจะ พี่ไม่ใช่แค่เด็กไม่ใช่เด็กที่เป็นอินฟูนะ เบื้องหลังตากล้องที่ไปถ่ายทำไปแล้วสุดไปหมดเลย ถ้ากี่ชีวิตนะพี่เดี่ยวห้าสิบไหม
นี่ไง
ประมาณห้าสิบ
เนี่ยต้องคิดเรื่องนี้พี่ต้องทำกันบ้าน
คุณ
ไม่ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่อยากทำแต่เราไม่คิดเลยเพราะตอนนั้นเราเพิ่งปังเพิ่งแบบบูมเรากำลัง
ไม่รู้จะทำยังไง
เออ อึ้งกับความดังที่เข้ามาอยู่ตอนนั้น เราก็จะแบบ
ก็ยังงงแต่ว่าทำไมถึงกล้าทำไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวขาดทุนหรอหรือไม่กลัวแบบว่าทำไปแล้วไม่ได้เหรอก็ไม่คิดแหละคิดว่าทำไปก่อนเถอะแบบมันแบบใหม่ดีป่ะ
คุณเก่งมาก ว่า
โอเค
โอ้ยค่าใช้จ่ายไม่น้อยนะยกค่ายน่ะ
พี่มันก็ไม่ต่ำกว่าล้านอ่ะ
ถูกนี่เก่ง
คุณก็รู้ว่าตั๋วเครื่องบินมันเท่าไหร่อ่ะคนหนึ่งไปกลับ
เก่งเก่งนี่ทุกคนนี่ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ แต่จริงๆค่ายไหนไม่ทำก็ไม่ผิดนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของ offer แล้วแต่แต่ว่าเหมือนค่ายเนี้ยเขาก็จะแบบ นี่แหละอยากให้มาถ้าใครอยากอยากสมัครนักร้องแล้วคิดว่าตัวเองแบบ หน้าตาดีเสียงผ่านที่บ้านแบบพร้อม support ก็มาได้เลย แต่ว่าคุณต้องเข้าใจนะ
อืม
การมีค่ายมีข้อดีข้อเสีย
อืม
แต่ข้อดีเยอะกว่า สุดท้ายมีค่ายมีดราม่าใครรับ
ก็นี่ไงฮะ
ค่ายรับ แต่ถ้าตัวคนเดียวบางทีเจอดราม่าปึ้งปุ๊บหายไปเลยจากประเทศสังคม
ใช่ ทำไมคนนี้ได้มาอะไรน้อยทำไม
เพลงคนนี้ได้เพลงดี
คนนี้ ทำไมคนนี้ไม่มีเพลงมาตั้งแต่
เขาไม่รู้หลังบ้านไง
บางบางคนทำไมคนนี้เพิ่งมาแล้วมีเพลงก่อน
ถ
อะไรอย่างเงี้ย
ูก
กับบางที่มันกลับมาถึงเวลาถึงมีเพลงมันกับตรงบ่ฮั่นมีสิบอ
จังหวะเวลาและโอกาส ลิลลี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นน้องเจ้าของค่ายจะมีเพลงเยอะเหมือนเด็กในค่ายก็ไม่ใช่
ก็ไม่เห็นว่าเยอะแยะเลยนะ
โอ้ยมัน
ก็เพลงเดียวก็ตุ้มเลย
บางคนก็บอกเอ้ยทำไมเป็นนักร้องดังเพลงเดียวสู
<laughs>
เพลงเดียวก็เนาะชีวิตนี้
เพลงเดียวก็ดีแล้ว
เพลงเดียวก็
สี่ร้อยล้านวิว
ก็ก็ยากอยู่นะสำหรับคนไทย
ยากใครจะไปทำได้อุทำได้สามเพลงซ้อน
คุณน่าจะเป็นหนึ่งในไม่ถึงห้าคนที่เป็นนักร้องที่เป็นเพลงอะไรที่สี่ล้านอยู่นะ
ใช่
ถูกไหม
เป็นพี่เป็นคนแต่ง
แต่งเองด้วย
พี่เป็นคนแต่งลิลลี่เป็นคนร้อง
อืม
แต่งให้น้องสาวแต่เพลงของพี่เองสูงสุดร้อยล้านวิวเฉยแต่ของลิลลี่สี่ร้อย เนี่ยเป็นเพลงที่ทำให้พี่แบบพลิกชีวิตแล้วก็ต่อต่อยอด
แต่ภาพเพลงนี้มันก็นึกถึงคุณนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรถูกไหม
ใช่ทุกคนน่าจะนึกถึง
แต่ตามภาพใช่ไหมถูกไหมเอา
เจนนี่จะมาก่อนนึกถึงเจน
เออขณะที่
เออ
นี่ก่อน
ยิลลี่เป็นคนร้องแต่ว่าเวลาเวลาเพลงออกมาปุ๊บทำไมหน้าคุณออกมา
เพราะว่าพี่แบบไปกับน้องทุกเออทุกที่ทุกเวลาแล้วก็เหมือนพี่ไปไหนพี่ก็ใช้เพลงนี้ทำมาหากิน
ความใต้ความอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อยู่ด้วยกันตลอด
สัมภาษณ์เดียวไม่ได้เพราะเดี๋ยวเข้ารายการไม่มีอะไรสัมภาษณ์
และกัน และกันและในระบอก
เอาแล้วคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยในกลุ่ม
ปินทอง
โอ้ยเยอะนะพี่ อืม
จริงปะ
ใช่
เจนนี่จะมากับใคร
เอา อย่าพูดเขาไปดูในกลุ่มพี่จะมาพูดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะนี่มันจะหลุด
ขอโทษขอโทษค่ะซื้อบัตร
ถ้าจะหลุดก็ให้หลุดในกลุ่มซะ
โอเค
สิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะ
ซื้อบัตรเด้อพี่น้องซอยข่อยแน่
โอ้ยบอกเราส่วนบอกราชากับประกองอีก
<laughs>
อืม
ซื้อบัตรซื้อบัตรค่ะคืนนี้สนุกแน่นอนค่ะจัดเต็มเพลงเร็วเลยไม่มีเพลงช้าเลยคืนนี้เด้าอย่างเดียว
คุณร้องเพลงอีสานนั่นนี่คืนนี้ได้ยินข่าว
อุ้ย
คุณจะร้องได้หรอ
อย่าพูดให้คนไปรอในไลฟ์
นั่นแหละคุณจะร้องได้หรอไม่ไม่ได้บอกเพลงอะไรแต่ว่า เพลงเนี่ยเหล่านี้มันมีแต่คนอีสานร้องนะตามจริงแล้วคนภาคใต้ร้องยากอยู่นะ
อยากอยากลองดูว่าถ้าเป็นคนใต้ร้องเพลงอีสานจะเป็นยังไง
อืม
สำเนียงจะเป็นประมาณไหน
เดี๋ยวตอนซาวขออนุญาตปิดเสียงเพราะว่าจะปิดไม่ให้ได้ยินนะครับเพราะ
แต่เห็นแต่มีกล้อง
มีมีภาพอยู่ในการซาวแต่ว่าเราจะปิดแบบนี้ไงก็จะ
เลิ ศ ตอนนี้คนในกลุ่มนะถ้าเป็นไปได้ต้องทะลุหมื่นนะเจนนี่จะได้มาอีก
แล้วเราก็จะไปใต้ด้วยพี่เดียวเขาจะเราไปใต้แล้วนะเนี่ยแต่ว่าต้อง
ถ้าเกินหมื่น
คือจังหวัดอะไรนะคะแบบ
คลอดก่อนนะ
จะคลอดก่อนสิ
นครศรีใช่ไหม
นครศรีค่ะ
เลิศอยู่นะ
ถ้าคนดูเกินหมื่นพี่ได้มาอีกไหม
ได้มาแน่นอนฮะ
ตอนนี้ศิลปินใน
แล้วเราก็จะไปหาคุณด้วย
ศิลปินในค่ายกี่คนคะ
ตอนนี้เหลือสี่ค่ะ
โอ้จากเท่าไหร่
เอาอุ้ยมาก่อนยี่สิบเนาะ
ที่เยอะกว่านี้อีกวะ
ประมาณการเลย
ยี่สิบ
แต่เราก็ยี่สิบตอนนี้เราก็ยี่สิบ
ไม่แต่พี่ตัดสินใจคืนสัญญาหมดเลยตอนดราม่าเยอะไง
อืม
ก็เลยแบบเหลือสี่นี่ก็คือญาติญาติแล้ว
อืม
น้องหลานอย่างเงี้ยใช่
เดี๋ยวมาทำกิจกรรมด้วยกันเอามาเล่นด้วยกัน
แม่ข้างนอกข้างนอกได้ยังเอาเลยปะ
คุณแม่นั่งรออยู่
หกโมงแล้วไม่ใช่หรอ พี่น้องสิไปเศร้าเสียงก็ขอสิปิดเสียงเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องสงสัยหามแม่ดันแม่ดันจ้ะ
เปิดเปิดตรงกลางผับไม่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 
ผ่าตรงกลางผ่าตรงบานพับ
ไม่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 เออ
เออ
เออ
บานเฟือง
ไม่เปิดมาหน่อย
งานดีเด้อคุณแม่เอ้ย ทั้งท้องด้วยนี่แม่ อืมท้องด้วยนี่ หกเดือนเลยดิ แม่ประกาศให้แต่ว่าห้ามห้าม ลงห้ามลงเฟซที่ sound check นะ
ใช่ปะไหนวะ
ขายแล้วจะห้ามลงเสียงห้ามลงว่าเพลงอะไร แม่เคลียร์ฟอร์หน่อยด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ทีมงานทุกคนนะคะ
เอาเปลี่ยนถ้าจะปิดเสียง